สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาไปชมเตาปิ้งย่างรุ่นใหญ่นะครับ ของยี่ห้อไทยพาวเวอร์ครับ เตาปิ้งย่างรุ่นนี้มีความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ ถ้านึกไม่ออกนะครับ ก็คือยาวจากปลายนิ้วเรานะครับ จนถึงประมาณหน้าอกเราเลยครับ นี่คือความยาว 100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรครับ เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของยี่ห้อไทยฟลาวเวอร์นะครับ เตาย่างรุ่นนี้มีความยาวที่สุดนะครับ แบ่งเป็น 2 หัวเตานะครับ เราสามารถแยกจุดได้ทีละ 1 หัวเตานะครับ เป็นระบบแก๊สอินฟราเรดนะครับ คือหัวเตาเป็นระบบอินฟราเรดนะครับ ปิ้งย่างอาหารได้ทุกชนิด จัดเป็นเตาย่างไร้ควันนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ขออนุญาตอธิบายให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ การใช้งานนะครับ นอกเหนือจากการต่อแก๊สเข้ามาแล้วเนี่ยด้านล่างจะมีถาดใส่น้ำนะครับ ให้ท่านเติมน้ำลงไปในถาดก่อนการใช้งานนะครับ เอาตัวนี้รองรับหัวปรับแรงดันแบบต่ำเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้แรงดันสูง หรือห้ามใช้หัวเร่งนะครับ ถ้าท่านใช้ผิดประเภทหัวเตา อาจจะแตกได้ครับ บางคนถามว่าปิ้งย่างอาหารประเภทไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ตอบไปเลยนะครับปิ้งย่างได้ทุกประเภทนะครับ ท่านที่ขายลูกชิ้นปิ้งหมูปิ้ง เนื้อปิ้งห่อหมกไส้กรอก และอีกสารพัดนะครับปิ้งย่างได้หมดเลยนะครับ ทั้งแบบมีน้ำมันหยด และไม่มีน้ำมันหยดปิ้งได้หมดเลย เพราะเป็นเตาไร้ควันนะครับ body ของเตาหรือขนาดตัวเตาทั้งตัวนะครับ อยู่ที่ 100 เซนติเมตรส่วนพื้นที่ในการปิ้งย่าง หรือขนาดของตะแกรงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 89 ดอกจัน 24 เซนติเมตรนะครับ ปิ้งย่างได้ปริมาณเยอะมากนะครับ ผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ หรือท่านที่ค้าขายปิ้งย่างมานานมีฐานลูกค้านะครับ แนะนำแบบนี้จะคุ้มมากเลยนะครับปิ้งครั้งเดียวได้ปริมาณมากๆนะครับ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาไปชมเตาปิ้งย่างรุ่นใหญ่นะครับ ของยี่ห้อไทยพาวเวอร์ครับ เตาปิ้งย่างรุ่นนี้มีความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ ถ้านึกไม่ออกนะครับ ก็คือยาวจากปลายนิ้วเรานะครับ จนถึงประมาณหน้าอกเราเลยครับ นี่คือความยาว 100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรครับ เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของยี่ห้อไทยฟลาวเวอร์นะครับ เตาย่างรุ่นนี้มีความยาวที่สุดนะครับ แบ่งเป็น 2 หัวเตานะครับ เราสามารถแยกจุดได้ทีละ 1 หัวเตานะครับ เป็นระบบแก๊สอินฟราเรดนะครับ คือหัวเตาเป็นระบบอินฟราเรดนะครับ ปิ้งย่างอาหารได้ทุกชนิด จัดเป็นเตาย่างไร้ควันนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ขออนุญาตอธิบายให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ การใช้งานนะครับ นอกเหนือจากการต่อแก๊สเข้ามาแล้วเนี่ยด้านล่างจะมีถาดใส่น้ำนะครับ ให้ท่านเติมน้ำลงไปในถาดก่อนการใช้งานนะครับ เอาตัวนี้รองรับหัวปรับแรงดันแบบต่ำเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้แรงดันสูง หรือห้ามใช้หัวเร่งนะครับ ถ้าท่านใช้ผิดประเภทหัวเตา อาจจะแตกได้ครับ บางคนถามว่าปิ้งย่างอาหารประเภทไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ตอบไปเลยนะครับปิ้งย่างได้ทุกประเภทนะครับ ท่านที่ขายลูกชิ้นปิ้งหมูปิ้ง เนื้อปิ้งห่อหมกไส้กรอก และอีกสารพัดนะครับปิ้งย่างได้หมดเลยนะครับ ทั้งแบบมีน้ำมันหยด และไม่มีน้ำมันหยดปิ้งได้หมดเลย เพราะเป็นเตาไร้ควันนะครับ body ของเตาหรือขนาดตัวเตาทั้งตัวนะครับ อยู่ที่ 100 เซนติเมตรส่วนพื้นที่ในการปิ้งย่าง หรือขนาดของตะแกรงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 19 ดอกจัน 24 เซนติเมตรนะครับ ปิ้งย่างได้ปริมาณเยอะมากนะครับ ผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ หรือท่านที่ค้าขายปิ้งย่างมานานมีฐานลูกค้านะครับ แนะนำแบบนี้จะคุ้มมากเลยนะครับ ปิ้งครั้งเดียวได้ปริมาณมากๆนะครับ